ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ต้อมชาแนลนะครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ครับวันนี้มาทำผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบกันนะครับผม นี่ครับหน้าตาน่าทานนะครับ ครับ มาลองทำกันเลยนะครับผมมาสอนวิธีทำนะครับ เตรียมปลาดุกทอดกรอบนะครับ จานนี้คือปลาดุกครึ่งกิโลนะครับผม นะครับกรอบนะครับใหม่ๆนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ อยู่ในถ้วยนี้นะครับ คือมาเคี่ยวแล้วก็เตรียมไว้เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็พริกจินดา หั่นนะครับ หั่นไว้ครับเฉียงๆนะครับ เพื่อโรยเวลาเราผัดเสร็จนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับผม อันนี้คือ น้ำสำหรับผัดนะครับ บางท่านอาจจะเคี่ยวไว้เลยนะครับ เพื่อเผื่อไว้ได้ผัดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ เติมน้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วย กระเทียมที่เราสับนะครับ กระเทียมใส่เยอะๆก็จะเพิ่มความอร่อยหอมนะครับ ครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยนะครับ พริกแกงสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นพริกแกงภาคกลางนะครับ นะครับ แล้วก็ผัดให้มันหอมๆนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับผม ครับก้านกระชายครับเมื่อกี้สักครู่นะครับ ครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็เติม น้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็มีส่วนผสมของน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวน้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ที่ผมเคี่ยวไว้นะครับ ก็จะใส่ไปนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ เก็บไว้ได้เก็บไว้ใช้ได้หลายมื้อด้วยนะครับ นะครับ ใส่น้ำ ต้มสุกไปหน่อยนะครับ เพราะมันจะแห้งไป ระหว่างนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปด้วยนะครับ ผัดปลาดุกนี่ใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยนะครับ อร่อยกว่าน้ำตาลทราย ครับ บี้ให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อย นะครับ มันจะแห้งไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็ชิมรสชาติให้มันให้เข้มข้นนะครับ มีความเผ็ดแล้วก็หวานหน่อยนะครับ แล้วจากนั้นก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยนะครับ คนคลุกเคล้าครับง่ายๆนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปคนคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ แล้วน้ำน้ำ เอ่อพริกแกงมันก็จะแห้งไปด้วยเลยครับ มันเข้าไปในเนื้อของปลาดุกนะครับ คนคลุกเคล้าไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้ได้ที่นะครับ เราชิมชิมเรียบร้อยแล้วครับ ความอร่อยได้ที่แล้วนะครับ ครับดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ ครับน่าทานนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกแดงลงไปเลยนะครับไปผัดคลุกเคล้ากันเลยนะครับ นะครับ แล้วก็สักครู่ก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะครับใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะครับ ครับใส่ใบมะกรูดได้เลย อ่าแล้วก็คนคลุกเคล้าสักครู่ก็เอาขึ้นได้แล้วครับ รสชาติได้แล้วตามต้องการแล้วครับมีความเผ็ดแซ่บนะครับ เข้มข้นนะครับ ถึงเนื้อครับตักใส่ชามเลยนะครับตักใส่จานเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับลองทำเลยครับง่ายๆเลยครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับเมนูบ้านๆนะครับ ทำขายก็ขายดีนะครับเมนูนี้นะครับ ลูกค้าจะชอบทาน หลายร้านก็จะขายดีนะครับร้านนี้ ผัดเผ็ดปลาดุก ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมต้อมชาแนลห้าสามนะครับสวัสดีครับ